ำเดินมาทางนี้จ้าเอ๋
เจ็บคอ
ไอ้นะไอ้เป็นหยังแม่
เจ็บคอ
เจ็บคอ
ไปหาหมอ
อืม มือก็หมอกนะอยู่ดิ
คือน้ำลายลงบ่ได้ เราเจ็บคอหลาย
เออ
แต่ว่าอยู่ว่ามันเป็นคือจั่งร้อนในอยู่ในคอ
เป็นแต่ว่ากินยา
คอยเมื่อนั้นเขาก็เป็น
อืม
สู้ทางนอกก็บ่ได้รอรอ
ไอ้บ่ค่อยกินนั่นบ่ค่อยกินน้ำพร้อม
นี่แหละเนาะ
มันพักผ่อนบ่พอ
มันเมื่อเมื่อวานเมื่อเขาเรียนมาเรียนในนั่งจมมาแงกบ่ได้เขาเจ็บคอมื้อนี้
อ่า
ไปฉีดยาน้ำหมออุ้ยเพิ่นเศร้าอืมเศร้าเลยล่ะ
อีกสองงานเฮาอดเอา สาวสาวนี่สาวใหญ่แห้งว่าจันเหลือมว่า
สาวใหญ่ก็มันบ่ได้ออกผล
สามงานสุดท้ายเมียสาวใหญ่แห้งพี่ห่างกันงานละสามร้อยโลจ้า
แฮ่งเร่งแฮ่งเมื่อย
แม่น จังว่าสิค่อยอันตอดไปหมู่ข่อยว่า คันออกไปโดยนี้กันร้านนั้นปิ้งไก่ตำบักหุ่งเขากันยังบ่ทันได้ปิ้งไก่ให้นะว่าสิค่อยไป
ปิ้งแล้วพันในจุก
เออปิ้งยังบ่สุก คันสิออกไปตอนนี้ก็ได้เตยล่าแล้วโอ้ยบัดนี้เดินทางต่อ
เขาก็นะ
ไป
รู้แม่เขาหนึ่งแล้วล่ะพี่โจเขา
เข้าไปใส่ก็ฮือพี่ข่อยลืมงาน
บ้าน
น้ำ
โอ้อำเภอน้ำขุ่น
อื่นมันสิไปอื่นมื้อนี้มื้อนี้ก็เดินทางไกลอีกนิดน้อง
เออ ห่วย
สองร้อยเจ็ดสิบโลคนนี้
แมนซ้ำสามร้อย